สวัสดีครับ เป้าหมายชีวิตครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชาวราศีกุมนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไปนะครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ของชาวราศีกุมนะครับ เราดู ทั้งหมด เจ็ด ปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกนะครับ จุดเด่นจุดแข็งของท่าน ปัจจัยที่สองนะครับ ชีวิตของท่านณปัจจุบันนาวเป็นอย่างไร ปัจจัยที่สามนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ท่านมีความสุข ปัจจัยข้อที่สี่นะครับ อุปสรรคและสิ่งท้าทายที่ท่านจะพบจะเจอในรอบหกเดือนนี้นะครับ ปัจจัยข้อที่ห้านะครับ พลังแห่งโชคมีคำแนะนำแก่ท่านอย่างไรนะครับ ปัจจัยข้อที่หกนะครับ คำแนะนำจากธรรมชาติที่อยากจะบอก ปัจจัยข้อที่เจ็ดนะครับ หัวใจของท่านนะครับ แนะนำว่านะครับ หกเดือน ถัดจากนี้นะครับ ท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ท่านจะมีแนวทางดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ เป้าหมายชีวิตครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากนะครับ จุดเด่นจุดแข็งของท่านนะครับ เราใช้นะครับ ไพ่ The Oracle นะครับ ชื่อว่า The Keeper of the Light นะครับ ซึ่งนะครับก็ จะช่วยให้ท่านนะครับ มองแนวทางชีวิตนะครับ ว่าในรอบ หก เดือนนี้นะครับ ท่านจะ ปรับปรุงนะครับ หรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าเตรียมตัวนะครับ รับกับสถานการณ์ได้อย่างไรนะครับ ใบแรกเป็นจุดเด่นนะครับ และจุดแข็งของท่านนะครับ ท่านได้นะครับ The Oracle ชื่อว่า Diana นะครับ เทพี Diana เนี่ยเป็นเทพี ล่าดวงจันทร์นะครับของชาวโรมัน ยังรู้จักในนามของ อาร์ทิมิสนะครับ เป็น เทพของชาวกรีกนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะบอกว่านะครับ อาร์ทิมิสนะครับ หรือว่าไดอาน่านี้นะครับ จะเป็นคนเก่งนะครับในเรื่องของการล่าสัตว์นะครับ แม้ว่านะครับ ในเบื้องหลังนะครับ ก็ด้านหลังเราจะเห็นนะครับว่านะครับอยู่ในความมืดมิดนะครับ เธอก็สามารถที่จะใช้แสงจันทร์ในการมองเห็นสัตว์ป่าที่ล่านะครับ คนอื่นไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเธอสามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่านะครับเป็นข้อดีนะครับของชาวราศีกุมนะครับ คือว่าอาจจะมองเห็นนะครับจุดดีๆนะครับ หรือว่า สิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นนะครับสามารถดึงนะครับสิ่งต่างๆรอบตัวมาใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์นะครับตอนนี้ถือว่านะครับเป็นข้อดีอย่างมากของท่านและเป็นจุดเด่นของท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านนะครับก้าวไปข้างหน้าด้วยความแน่วแน่ด้วยความศรัทธานะครับแล้วก็สามารถที่จะก้าวผ่านปัญหาสำคัญสำคัญต่างๆขอให้ท่านตั้งใจจริงนะครับท่านเองมีความแข็งแกร่งอยู่ภายในตัวแล้วก็มีพลังพิเศษนะครับที่ได้รับพลังดีๆนะครับจาก พระจันทร์นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่สาดแสงสว่างเหมือนกับพระอาทิตย์นะครับแต่ว่าด้วยความที่ท่านเองมีความเป็น คนพิเศษนะครับสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวท่านเอง ปัจจัยข้อที่สองนะครับปัจจัยข้อที่สองจะมาในเรื่องว่าณตอนนี้นะครับ ชีวิตของท่านณปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับเพื่อเราจะได้ดูนะครับว่าต่อไปนะครับในระยะต่อไปนะครับก็จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่สองนะครับท่านได้ เซราปิสเบย์นะครับเซราปิสเบย์เนี่ยเป็นเทพเจ้า ทางอียิปต์นะครับ ซึ่งนะครับเป็นผู้รักษาแสงที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการที่นะครับ เดินทางนะครับขึ้นไปติดต่อกับสวงสวรรค์นะครับเป็น คนที่นะครับสามารถที่จะเดินทางนะครับสามารถที่จะ ไปนะครับสู่จุดมุ่งหมายนะครับปลายทางได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็หมายถึงว่านะครับท่านนะครับสามารถเดินทางเข้าไปยังจุดนะครับที่นะครับ สำเร็จได้แม้ว่าปัจจุบันนะครับจะประสบความย่ำแย่หรือว่ามีบาดแผลหรือมีความ ซึมเศร้าต่างๆท่านสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเองนะครับอย่ามัวทดท้อนะครับอย่ามัวท้อแท้นะครับเพราะว่าท่านเองนะครับสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปแม้อุปสรรคมากมายเท่าไหร่นะครับท่านก็จะไม่ย่อท้อมีพลังนะครับแล้วก็ จิตใจท่านก็ขอให้จดจ่อนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ท่านเองก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับ เทพเจ้าองค์นี้นะครับเซราปิสเบย์นะครับ ปัจจัยข้อที่สามนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ท่านมีความสุขนะครับ ท่านได้ The Holy Spirit นะครับ The Holy Spirit เนี่ย Keyword สำคัญก็คือว่า expect miracle นะครับคือการคาดหวังในสิ่งที่ปาฏิหาริย์หรือสิ่งที่เกิน การคาดหวังนะครับ ก็สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นมีได้นะครับต้องอาศัยนะครับความทุ่มเทนะครับความรักในสิ่งที่เราทำนะครับเมื่อทำได้เต็มที่แล้วแน่นอนนะครับปาฏิหาริย์ก็จะกลับมานะครับเรื่อง ต่างๆนะครับท่านเองก็จะมีนะครับสิ่งดีๆนะครับคอย support นะครับเป็นพลังดีๆนะครับคอยสนับสนุนอยู่นะครับแม้ว่าท่านจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าสิ่งต่างๆนะครับก็จะ สนับสนุนท่านนะครับแล้วก็ถ้าเราทำเต็มที่แน่นอนนะครับปาฏิหาริย์สิ่งที่ท่าน ไม่คาดคิดก็จะเกิดขึ้นได้ บางอย่างเราคิดว่านะครับไม่เกิดหรือว่าอาจจะ ทำไปทำมาทุกอย่างมันอาจจะพลิกกลับนะครับทำให้สิ่งต่างๆที่เราคิดไว้ว่ามันแย่มันก็กลับกลายเป็นดีทำให้เราสามารถที่จะ ทำสิ่งต่างๆได้บรรลุในวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับแล้วก็ผลงานต่างๆเราก็จะเด่นจะดังนะครับแล้วก็เปล่งประกายทำให้เรามีชื่อเสียงได้นะครับตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่จะส่งผลทำให้นะครับท่านมีความสุขในรอบหกเดือนนี้นะครับ ปัจจัยข้อต่อมานะครับเป็นปัจจัยในเรื่องของ อุปสรรคและสิ่งท้าทายนะครับที่ท่านจะพบจะเจอในรอบหกเดือนนี้นะครับท่านได้การ์ดชื่อว่า Charity นะครับ Charity เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคนะครับการที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับทำสิ่งที่เราอยากจะให้คนอื่นนะครับให้ประสบผลสำเร็จหรือว่าให้พ้นทุกข์ต่างๆนะครับขอให้ท่านมีความเมตตามีความไว้วางใจมีความศรัทธาในความดีนะครับ การกุศลต่างๆนะครับก็ถือว่านะครับเป็นเทวทูตสำคัญนะครับที่จะทำให้นะครับ ผู้คนนะครับปลดปล่อยจากความทุกข์ยากนะครับเมื่อท่านได้นะครับมีการ ทำความดีทำให้คนนะครับสนับสนุนผู้คนนะครับให้พ้นจากทุกข์พ้นจากบ่วงกรรมได้นะครับตรงนี้แน่นอนในอนาคตเขาก็จะมาตอบสนองสิ่งดีๆให้กับท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับถ้าท่านนะครับ คิดอะไรนะครับก่อให้นะครับโดยตรงนี้นะครับดูแลคนรอบข้างให้ดีนะครับเขาก็จะสามารถช่วยท่านแม้มีอุปสรรคหรือว่ามีความท้าทายใดๆนะครับถ้าเรานะครับช่วยเหลือผู้คนไว้มากมายวันหนึ่งนะครับเขาจะมาตอบแทนและมาช่วยเราให้พ้นกับอุปสรรคต่างๆนะครับจากความหมายของ Charity นั่นเอง ปัจจัยข้อที่ห้าพลังแห่งโชคมีคำแนะนำนะครับหรือว่า สิ่งที่นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกท่านนะครับ ท่านได้ The Oracle Joan of Arc นะครับ The Oracle Joan of Arc เนี่ย จะหมายถึงนะครับในเรื่องของ การที่ Voice of Truth นะครับก็คือเสียงแห่งความเป็นจริงนะครับ Joan of Arc เนี่ยเป็นคนสำคัญในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสถึงแม้อายุน้อยออกสู้รบนะครับสามารถป้องกันฝรั่งเศสจากประเทศอังกฤษนะครับซึ่งก็เธอนะครับได้รับการขนานนามและยกย่องนะครับว่าต่อสู้กับความเป็นจริงแล้วก็ยืนหยัดนะครับต่อสู้แล้วก็มุ่ง พยายามทำในสิ่งที่ต้องการแล้วสุดท้ายก็จะสำเร็จแม้ว่านะครับจะมีความกลัวหรือว่า ความที่ไม่อยากจะต่อสู้นะครับแต่ว่าเมื่อยืนหยัดสู้ในเรื่องความเป็นจริงพูดในความเป็นจริงแล้วนะครับก็ทำให้นะครับโจนออฟอาร์คสามารถพลิกสถานการณ์ทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จ ซึ่งในตรงนี้นะครับขยายความก็คือว่านะครับ ตัวท่านเองนะครับก็ยืนยันต้องยืนยันอย่างเข้มแข็งนะครับแม้ว่านะครับอาจจะรู้สึกว่าคนอื่นเข้าใจผิดกับสิ่งที่เราทำไปสิ่งที่เราทำนั้นนะครับขอให้นะครับเรายืนหยัดว่าสิ่งที่เราทำนั้นนะครับถูกต้องนะครับแม้ว่าไม่ถูกใจขอให้ท่านยืนหยัดในสิ่งที่เป็นจริงพูดในสิ่งที่เป็นจริงทำในสิ่งที่เป็นจริงและสุดท้ายก็ไม่มีใครที่สามารถขัดขวางท่านได้นะครับก็เป็นคำแนะนำนะครับในรอบหกเดือนนี้นะครับต่อมานะครับ ในเรื่องของนะ คำแนะนำจากธรรมชาติที่อยากจะบอกนะครับ ท่านได้ ไพ่ The Oracle นะครับ ชื่อว่า นะฮะ มหาวาตะบาลาจินะครับก็เป็นคนสำคัญของ ทาง ฝั่งตะวันออกเหมือนกันนะครับก็หมายถึงเรื่องการขยายตัวจิตสำนึกนะครับการเชื่อมโยงนะครับกับจิตวิญญาณมหาวาตะนะครับแปลว่าการจุติหรือการอวตารที่ยิ่งใหญ่บาลาจีนะครับก็เป็นคล้ายๆบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เป็นปรมาจารย์นะครับโยคีที่รับความเคารพอย่างสูงนะครับก็ โยคีองค์นี้นะครับอาจจะมีอายุมากกว่า สองพัน ปีนะฮะตามตำนานแล้วนะครับสามารถที่จะนะครับเดินทางระหว่างโลกนะครับและโลกอื่นนะครับอาศัยอยู่ บริเวณเทือกเขาหิมาลัยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือนะครับ เทพองค์นี้นะครับก็มีความรักอันลึกซึ้งและก็ยอมรับและให้อภัยเข้าใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะนะครับฝึกตัวเก็บตนนะครับทำให้ตัวเองมีอายุยืนนะครับก็หมายถึงว่านะครับสิ่งต่างๆในความคิดของเราการกระทำของเราสามารถที่จะสร้างพลังดีสร้างชีวิตต่างๆให้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะตรงนี้นะครับก็บ่งบอกว่านะครับธรรมชาติ ก็แนะนำว่านะครับเวลาท่านทำอะไรนะครับไม่ต้องมัวลังเลนะครับขอให้ คิดนะครับแล้วก็ ทำในสิ่งที่ท่านคิดนั้นนะครับแล้วก็ ผลต่างๆนะครับก็จะออกมาทำให้พลังงานต่างๆแล้วก็สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับ ปัจจัยข้อที่เจ็ดนะครับสิ่งที่หัวใจของท่านอยากจะบอกอยากจะให้ท่านรู้นะครับ ท่านได้ ไพ่ The Oracle นะครับชื่อว่า Commander Ashta นะครับ ผู้พัน Ashta นะครับตรงนี้ก็จะส่งผลนะครับให้ ท่านเองนะครับก็ จะ นำนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบนะครับเป็นผู้ที่มีโอกาสนะครับได้รับการปูนบำเหน็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเป็นหัวหน้านะครับในสำหรับชาวราศีกุมนะครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่านะครับ Commander Asta เนี่ยก็จะส่งเสริมนะครับในเรื่องของความกลมกลืนความมีสันติภาพนะครับ เขากล่าวกันว่านะครับ Commander คนนี้อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับอยู่ในร่างมนุษย์นะครับเขาสามารถสื่อสารกับหัวใจนะครับกับทุกคนบนโลกนะครับเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของแสงสีขาวที่ยิ่งใหญ่นะครับจะทำให้นะครับนำการรักษาการเยียวยาสิ่งต่างๆมาสู่โลกนะครับนำพลังงานด้านบวกนะครับเราจะเห็นนะครับว่าด้านหลังของเขานะครับมีดวงดาวนะครับแล้วก็มีเส้น แห่งพลังงานแห่งแสงดีนะครับตรงนี้ก็หมายถึงว่านะครับ ท่านเองนะครับจะได้รับการกระตุ้นให้ตัดสินใจแล้วก็ถูกขอให้ก้าวนะครับไปสู่ระดับที่สูงขึ้นนะครับตรงนี้ก็หมายความว่าเราอาจจะได้รับงานได้รับหน้าที่ที่สูงกว่าเดิมนะครับแล้วก็พลังต่างๆในชีวิตของท่านก็จะสมบูรณ์ขึ้นนะครับท่านไม่ได้อยู่คนเดียวท่านมีคนที่คอยช่วยเหลือนะครับไม่ว่าคนระดับเดียวกันลูกน้องหรือว่าเจ้านายนะครับตอนนี้ก็ จะนะครับให้การยอมรับแล้วก็สนับสนุนท่านเป็นอย่างดีตรงนี้เป็นหัวใจนะครับที่อยากจะบอกท่านในรอบหกเดือนนี้นะครับ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับ ชาวราศีกุมทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไปสวัสดีครับ